นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ How to Attract Money ของ Joseph Murphy เมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นมาในชีวิตนั่นก็คือการที่เราไม่รู้ว่าเรานั้นจะหาเงินได้อย่างไรผมมักจะพูดกับทุกๆคนเสมอว่าการให้เราออกจากบ้านไปครั้งหนึ่งแน่นอนเรามีเรื่องเสียเงินมากกว่าเรื่องที่เราจะได้เงินกลับมาแต่แล้วในทางทั้งสิบทางแต่มีเพียงแค่หนึ่งทางเท่านั้นที่เราได้เงินกลับมา และเกิดสมมุติเราคิดไปเลยถึงประมาณหนึ่งร้อยหนทางเราจะมีสักกี่ทางที่เราจะได้เงินผมก็เลยตีความไปว่าสิบทางมีแค่หนึ่งทางแต่ถ้าเกิดหนึ่งร้อยทางเราจะมีเพียงแค่สองทางเท่านั้นที่จะได้เงินแน่นอนสองทางนี้ไม่ใช่สองทางที่เราจะได้เงินมากมายมหาศาลเพียงอย่างเดียวแต่มันหมายความว่ามันจะเป็นทางที่เป็นสัมมาอาชีวะหรือสัมมาอาชีพในสิ่งที่เราทำสุจริตธรรมในสิ่งที่เราควรที่ประกอบอาชีพนั้นๆรวมไปถึงเราจำเป็นจะต้องกลับมาขบคิดว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันคือสิ่งที่เราจะมีคุณค่ากับมันและจะสร้างความหมายให้กับชีวิตของเราได้อย่างไร บางครั้งในชีวิตเรามันไม่สามารถตอบได้เลยว่าเราควรทำสิ่งใดที่เราจะได้เงินมาแน่นอนว่าต่อให้มันมีทางที่มากมายขึ้นแต่หนทางที่มันจะเป็นสัมมาอาชีพมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยเราจะต้องหาวิถีทางและหาหนทางให้เจอให้ได้ว่าวันนี้เราต้องการสิ่งใดเราต้องการหาเงินไปด้วยเราต้องการความยั่งยืนและมั่งคั่งไว้ด้วยหรือเปล่าหรือต้องการเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวในสิ่งที่เราร่ำรวยขึ้นมานั่นคือหน้าที่ของเราแล้วแหละว่าวันนี้เราต้องการสิ่งใดและเราถึงจะไปตรงนั้นเพื่อจะบีบฉวยค้นคว้าหรือว่าผดุงรักษาสิ่งสิ่งนั้นกลับมาผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการย้ำเตือนกับตัวเองว่าฉันดีพอที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญแต่ห้ามลืมสิ่งที่สำคัญกว่านั่นคือการกระทำแน่นอนคนที่อยากร่ำรวยและปรารถนาที่เป็นคนมั่งคั่งทุกคนเขาต้องขบคิดและก็ระลึกถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความร่ำรวยการที่เราจะเป็นคนที่ร่ำรวยได้นั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้ว่าเราต้องการความร่ำรวยแต่เราต้องการหรือว่าอยากไม่พอแต่เราจะต้องมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งสิ่งนั้นอย่างแท้จริงถ้าเกิดสมมติเราออกจากบ้านไปแล้วเราไม่เจอหนทางเป็นเรื่องปกติมากๆเพราะไม่มีใครมาหยิบยื่นเงินให้เราฟรีๆทุกวันนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกวันนี้มีสิ่งต่างๆมากมายหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้อธิบายให้เรารับรู้ถึงการระมัดระวังสิ่งใดแต่หนังสือเล่มนี้ทำให้เราเชื่อว่าทุกๆหนทางมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่มันมีแค่บางโอกาสเท่านั้นที่จะเป็นทางของเรา หน้าที่ของเราก็คือเกลาตัวเองให้ได้มากที่สุด เขียนแบบแผนแผนผังของชีวิตว่าเราต้องการมีชีวิตแบบใด ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ต่อเดือน เราจะมีรายได้เข้ามาจากทางไหนบ้าง Active Income หรือ Passive Income สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเรามีความชัดเจนกับชีวิต เราสร้างความหมายให้กับมัน เราเรียนรู้แล้วว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ถึงแม้ว่าจะมีคนติดต่อเข้ามาว่าเราจะมีความร่ำรวย นั่นคือความร่ำรวยจริงๆหรือเปล่า ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากอยู่ดีๆมีคนมาบอกให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเราไปโอนเงินให้เขา รวมไปถึงความเชื่อว่าโอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลย สิ่งเหล่านี้หาใช่เป็นความจริงไม่ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่หลอกลวง ลวงให้เราไปติดกับดักสิ่งหนึ่ง แล้วเขาเหล่านั้นก็พยายามฉกฉวยโอกาส พยายามดึงเงินในสิ่งที่เราหามาจากน้ำพักน้ำแรงของเราทั้งชีวิต กลายเป็นว่าเราไม่เหลืออะไรเลยในท้ายที่สุด เมื่อเราเน้นย้ำตัวเองให้เยอะๆว่าความมั่งคั่งนี้เกิดจากก้นบึ้งของจิตใจ มันเกิดจากการสร้างขึ้นมา ไม่ได้เกิดจากการที่ใครช่วยเหลือเรา ไม่มีใครช่วยเหลือเราจริงๆ นอกจากตัวเราเองที่เราต้องชัดเจนกับตัวเอง วางแบบแผนให้ละเอียดถี่ถ้วนว่าเรานั้นต้องการชีวิตแบบใด นี่จะเป็นหนทางแรกที่เราจะไปถึงจุดหมายที่เราหมุดหมายเอาไว้จริงๆ แล้วการกระทำก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยอย่างแท้จริง หากสมการใดสมการหนึ่งขาดหายไป ผลลัพธ์ย่อมผิดแผกไปจากเหตุอย่างแน่นอน ถ้าเกิดสมมติว่าเราปรารถนาที่จะร่ำรวยอย่างเดียว แต่เราไม่มีการกระทำเข้าร่วมด้วย เราไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาว่า เฮ้ย วันนี้ฉันตั้งใจจริงๆแล้วนะ ในการที่จะศึกษาหาความรู้ เสพสื่อที่ดี หาข้อมูลที่ถูกต้อง และรอจังหวะเวลาที่ใช่ที่สุดในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้เรามีส่วนประกอบมากมายที่เป็นตัวแปรหลักตัวแปรรอง รวมด้วยช่วยกันผสมผสานลงตัวเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเราทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วเรากลับมองว่า เอ้าแล้วทำไมมันถึงยังไม่สำเร็จสักที เรากลับคิดไปว่าทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ตอนไหน รวมไปถึงบางทีเราอาจจะไม่มีดวงที่จะรวยด้วยซ้ำ บางคนคิดว่าความร่ำรวยอยู่ที่ดวง ซึ่งแน่นอนว่าดวงนั้นคือพิมพ์เขียวของชีวิต มันคือโชคชะตาที่เรานั้นเป็นไป มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติเราร่ำรวยแต่เราไม่มีพื้นเพพื้นฐาน รวมไปถึงอุปนิสัยของคนร่ำรวยนั้นๆที่เราต้องพึงมี หรือต้องพึงกระทำต่อไป หน้าที่เราคือ checklist ตัวเองว่าวันนี้เราทำสิ่งใดบ้าง ตื่นเช้ามาเราทำสิ่งใด นอนหลับลงไปเราคิดถึงอะไรบ้างในแต่ละวัน สิ่งนี้มันคือการ checklist ว่าวันนี้เราทำสิ่งนั้นเต็มที่เต็มถังแล้วหรือยัง เราทุ่มเทสรรพกำลังแรงกายแรงใจไปมากน้อยเพียงใด แน่นอนว่าการหาเงินการดึงเงินจากคนอื่นไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกคนอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนปรารถนาในสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต แล้วเราล่ะกำลังปรารถนาสิ่งใด ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นนักธุรกิจเราขายของให้เขาเรามีบริการที่เป็น service ให้กับเขาและเราสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนใดได้บ้างสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเรานั้นทำสิ่งใดอยู่ในณวันนี้และเราทำสิ่งนั้นได้ดีพอหรือยังความคิดส่งผลต่อความเชื่อและความเชื่อก็ส่งผลต่อความศรัทธาสืบไป จงศรัทธาว่าชีวิตที่มั่งคั่งมิใช่มาจากเงินทองโดยส่วนเดียวแต่รวมไปถึงความสัมพันธ์ด้วยในเรื่องราวพักหลังที่ผมมักจะมีความรู้สึกว่าเราเชื่อและศรัทธาความมั่งคั่งมากขึ้นนั่นก็คือเรามีความมั่งคั่งในความสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้จะขาดไปไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งคุณมีเงินมีทองมากมายคุณอยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือคุณอาจจะตระหนี่ถี่เหนียวไม่อยากช่วยใครเลยสองสิ่งนี้มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าการช่วยเหลือคนอื่นในตอนเวลาที่คุณมีเงินมีทองมากมายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อเราช่วยผู้คนอย่างแท้จริงผู้คนก็จะกลับมาตอบแทนด้วยการมีน้ำจิตน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเราเขามีพื้นที่กับเรามากขึ้นเขากำลังนึกถึงหรือคิดถึงเราอย่างสิ่งที่ใจเขาต้องการจริงๆความมั่งคั่งมันอยู่ที่จิตใจแต่มันก็ยังสถิตอยู่กับใจของผู้คนมากมายที่เรานั้นพยายามทำให้กับเขาเหล่านั้นมันอาจจะไม่ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นและถึงแม้เราอาจจะไม่สามารถชนะใจได้ทุกคนบนโลกใบนี้แต่เราสามารถที่จะชนะใจตัวเองวันนี้คุณเป็นคนประหยัดอดออมเพราะคุณไม่มีเงินไม่เป็นไรวันหนึ่งคุณมั่งมีสีสุขคุณมั่งมีเงินทองคุณพยายามรักษาความสัมพันธ์นิดนึงแฟนคุณเพื่อนคุณครอบครัวของคุณที่ยังมีอยู่ในณวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่แล้วเรายังสามารถช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่านี่คือคำถามที่เราควรตั้งกับตัวเองเพื่อย้อนมองตัวเองกลับมาว่าวันนี้ฉันทำสิ่งใดได้บ้างนี่คือคนที่มั่งคั่งทุกคนที่เขามีเงินมากมายมหาศาลจริงๆในระยะยาวเขาคิดแบบนี้กันเกือบทุกคนเลยหนทางจะปรากฏเด่นชัดถ้าเราเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างไม่มีข้อกังขาทว่าชีวิตเป็นค่าเฉลี่ยของสิ่งที่คิดพูดและกระทำจงเลือกสรรการกระทำที่ผ่านมาจากการขบคิดเท่านั้นถ้าเกิดสมมติเรารู้จักขบคิดและครุ่นคิดในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในณวันนี้ให้มากเพียงพอเราจะค้นพบว่าบางครั้งสิ่งที่เราเป็นอยู่ในณวันนี้อาจจะมั่งคั่งมากเพียงพอแล้วอาจจะมั่งคั่งมากที่สุดตามสภาพกำลังที่เรามีหรือเราอาจจะมีเพียงพอในสิ่งที่เราต้องการแล้วจริงๆผมเชื่อความมั่งคั่งนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยหรือเป็นการที่ไปมองคนอื่นว่าฉันอยากจะเป็นคนนั้นคนนี้แต่มันคือการที่เราเริ่มมองตัวเองเริ่มมองศักยภาพที่เรามีเริ่มมองสิ่งที่เราต้องการและปรารถนาในชีวิตจริงๆเท่านี้เรามีเงินเพียงพอในการที่เราจุนเจือครอบครัวถ้าเรามีแฟนมีเพื่อนและเขาไม่ได้ต้องการสิ่งใดมากไปกว่านี้เราพอทำให้เขาได้นี่แหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริง Wealth ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีมากมายแต่ Wealth คือความอุดมสมบูรณ์มันคือ prosperity มันไม่ใช่ rich มันไม่ใช่ความหรูหราฟู่ฟ้าที่เรานึกตรึกกัน ยิ่งเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียในยุคสมัยนี้เราอาจจะค้นพบว่าผู้คนมากมายในสังคมอาจจะไม่ได้รวยจริงๆ สิ่งที่ถูกฉาบทาไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เงินหรือว่าความมั่งคั่งคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราจะไม่สามารถไปชี้วัดได้เลยว่าสิ่งสิ่งนี้ที่เขาเป็นหรือสิ่งนั้นที่เขาทำมันคือสิ่งที่เงินในบัญชีหรือว่าสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดนั้นเป็นไป ขอให้เราเรียนรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุมีผล คนมีเงินคนร่ำรวยและคนมั่งคั่งสามประเภทนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราจงเลือกสรรว่าเราอยากเป็นแบบใด ปรารถนาสิ่งใดและเราค่อยเดินต่อไป สุดท้ายนี้หนังสือเล่มนี้เน้นไปจุดที่เรียกว่าจิตใจ บางคนไม่เคยเชื่อ บางคนหมดศรัทธา และบางคนก็สิ้นหวังกับความสำเร็จของชีวิต บางส่วนอาจดูงมงายและขาดข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไป แน่นอนผู้คนสมัยนี้อยากจะหา reference citation ที่เกี่ยวกับการอ้างอิงถึงข้อมูลแนววิทยาศาสตร์หรือว่ามหาวิทยาลัยดังๆ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ดี สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีก็ได้ในณปัจจุบันนี้ เพราะมีข้อมูลมากมายที่อาจจะเป็น fake news เป็นข่าวลือหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันจะสร้างกระแสให้มันชวนเชื่อมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้ที่ผมพยายามเลือกหนังสือที่อาจจะไม่มีความสำคัญมากในชีวิตของเรา แต่อย่างน้อยเราเลือกที่จะอ่านมัน เลือกที่จะเชื่อมัน เลือกที่จะลองดู เพราะทุกอย่างในชีวิตของคนคนหนึ่งคือวิทยาศาสตร์ เราทดลองทดสอบ และนำสิ่งนั้นไปใช้ นำไปบอกต่อ แน่นอนอาจจะมีผู้คนน้อยคนที่เขาพยายามใช้ชีวิตเหมือนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง พยายามเรียนรู้แกะข้อมูลสมการต่างๆในชีวิต และเขาพยายามเรียนรู้หาสูตรสำเร็จในชีวิตจริงๆ นั่นแหละจึงเป็นอัญมณีที่สำคัญและล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่ง เรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ วันหนึ่ง ความวิทยาศาสตร์ของตัวคุณก็จะเปล่งประกายออกมาให้ชาวโลกได้รับรู้ รวมถึงตัวคุณเองด้วยที่คุณได้รับรู้ว่าหนังสือบางเล่มได้เปลี่ยนชีวิตของคุณไปทั้งชีวิตเลย ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ